คณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรอันเนื่องมาจากผลิตผลการเกษตรระดับจังหวัด จังหวัดตราดร่วมกันพิจารณาขับเคลื่อนโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งปี 2566 นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรอันเนื่องมาจากผลิตผลการเกษตรระดับจังหวัดจังหวัดตราดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครั้งที่ 3ตามที่เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งครับได้เรียกร้องให้กระทรวงพาณิชย์พิจารณาแนวทางแก้ปัญหาราคากุ้งตกต่ำทั้งแบบเร่งด่วนและระยะยาวซึ่งสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตราดก็ได้ขอสนับสนุนเงินงบประมาณนะครับจากกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเพื่อใช้ในการดำเนินโครงการเชื่อมโยงการจำหน่ายกุ้งโดยรัฐช่วยค่าชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรครับในอัตรากิโลกรัมละไม่เกิน 20 บาทและค่าบริหารจัดการในส่วนของค่าใช้จ่ายดำเนินการด้านการตลาดอย่างเช่นค่าจัดการด้านขนาดและคุณภาพค่าเก็บรักษาค่าบรรจุภัณฑ์ค่าขนส่งให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งหรือผู้รวบรวมที่เข้าร่วมโครงการในอัตรากิโลกรัมละไม่เกิน 10 บาท ที่อาคารอเนกประสงค์สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 16 นครปฐมนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานเปิดโครงการรวมพลคนฝึกจิกมอบชุดเครื่องมือทำมาหากินครับภายใต้โครงการพัฒนาทักษะเฉพาะของแรงงานอิสระยุค 4.0 ให้แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรม 4 รุ่นด้วยกันจำนวน 86 คนนางสาวสิริธร เลาหะวิไลผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 16 นครปฐมบอกว่ายุทธศาสตร์สำคัญครับภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีเน้นในเรื่องของการพัฒนาสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนด้วยการสร้างความเข้มแข็งจากภายในเพื่อที่จะขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศไทยให้สามารถรับมือกับโอกาสและภัยคุกคาม กระทรวงแรงงานครับโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานในฐานะหน่วยงานภาครัฐก็ได้จัดทำโครงการพัฒนาทักษะเฉพาะของแรงงาน 4.0 เพื่อมอบเครื่องมือทำมาหากินที่สอดคล้องกับสาขาที่ฝึกให้กับผู้ผ่านการฝึกอบรมซึ่งก็จะทำให้ผู้ผ่านการฝึกอบรมครับได้นำไปใช้ในการประกอบอาชีพจริง